เอาละครับผมการสวัสดีทุกท่านด้วยนะต้องสู่ช่องแม่น้ำโซซตี้เช่นเคยและตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมาแจกแท็กติก rank แชมป์ Manager นะครับผมนะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ID ของคุณอาร์มเนี่ยอยู่ top 184 เลยนะท่านผู้ชมนะถือว่าอยู่ใน top 100เลยนะฮะโคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายแท็กติกเดียวกันกับของผมเลยในรอบที่แล้วเนี่ยมีคนมันมาปั่นนะครับผมนะแท็กติกเท่านี้ทำไมเพิ่ง 20 ดาวนู่นนั่นนี่นะครับผมเนี่ยมึงก็ดูตัวละครด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าแท็กติกอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้ขึ้น rank แบบได้เยอะขนาดนั้นอ่ะเขาก็คงใช้ตัว train กันไปหมดแล้วนะคนดูนะ คงจะใช้ตัวแบบ การ์ดทองแดงกากาก train ตันบวก30 ขึ้นมาได้กันหมดแล้วนะฮะแท็กติกเนี่ยมันก็แค่ส่งเสริมนะครับผมนะให้ทีมของเราเนี่ยมันเล่นได้ดีขึ้นนะครับผมแท็กติกถามว่ามีผลไหมมีผลถ้าไม่เชื่อลองปรับเป็น1หมดทุกอย่างเลยดินะครับผมนะแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงไม่อย่างนั้นก็ปรับเป็น3ทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะอันนี้ก็คือคนมันไม่รู้มันก็พูดไปเรื่อยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนมันดีอ่ะผมบอกว่าดีอยู่แล้วอันไหนไม่ดีก็บอกไปตามนั้นเนาะ ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมจริงๆแท็กติกนี้เนี่ยเป็นแท็กติกที่ผมเคยแจกไปแล้วแหละแล้วก็แท็กติกนี้เนี่ยผมเล่นมา 3-4 ซีซั่นแล้วนะครับผมนะใช้งานได้ยาวๆเลยใครใช้แผนนี้เนี่ยผมรับรองเลยว่าใช้ได้ยาวๆเป็นแผนต่อบอลเร็วเหมือนเดิมนะครับผมนะผู้ชมทางด้านของแท็กติกนะฮะตามนี้เลยท่านผู้ชมนะฮะความเร็วเนี่ยปรับเป็น2นะฮะจริงๆจะปรับเป็น3ไปก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น auto เนี่ยปรับเป็นสัก2ก็พอถ้าเป็นเมส้มเทนตันทั้งทีมอาจจะปรับเป็น3ก็ได้นะฮะแต่ว่าของคุณอาร์มเนี่ยก็คือปรับเหมือนของผมทุกอย่างเลยนะครับผมนะเพราะว่าคุณอาร์มเนี่ยดูแล้วก็ติดตามเนาะเป็น FC ช่องของเรานั่นแหละแล้วก็เขาเรียกว่ากรุณานะครับผมนะมีความกรุณาเขาส่ง ID แล้วก็มีนักเตะใหม่ๆมาให้ผมรีวิวนะครับผมนะอันนี้ก็ขอบพระคุณคุณอาร์มากๆเลยนะครับผมนะที่อนุเคราะห์นะครับผมก็ความเร็วเนี่ยปรับเป็น2เหมือนกันเนาะระยะการส่งบอลเป็น1นะฮะการบุกเป็น3แล้วก็อิสระเป็น2นะครับผมนะตามนี้เลยนะฮะก็เป็นบุกอิสระนั่นแหละนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของการบุกตรงนี้นะฮะแนวโน้มการส่งบอลเนี่ยเป็น1เน้นระยะใกล้นะครับผมนะเป็นหลักนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ส่งบอลแบบทะเลอะทะล่า ดูก่อนว่าเอ้ยจะจ่ายดีไหมไม่จ่ายดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลเนี่ยเอาเป็น1ก็พอนะฮะต่อให้เราอัพเป็น1ยังไงเนี่ยมันก็ชอบแบบฉีกออกปีกเลี้ยงออกข้างแล้วก็ไปเปิดบอลให้เราอยู่ดีนะฮะแต่ก็อัพเป็น1ไว้เถอะจะดีที่สุดแล้วนะครับผมส่วนแนวโน้มการยิงเนี่ยปรับเป็น3ของผมก็ปรับเป็น3เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะที่ผมแจกไปก็คืออันนี้เป๊ะเลยเพื่อนๆลองไปเทียบคลิปดูได้เลยนะครับผมนะแล้วก็คุมตำแหน่งตรงนี้เป็นอิสระนะฮะทางด้านของนักเตะมันจะได้วิ่งฉีกออกซ้ายมั่งฉีกออกขวามั่งตำแหน่งไหนหายไปจะได้แบบทดแทนกันได้นะครับ ส่วนทางด้านของเกมรับนะท่านผู้ชมนะเกมรับจะเป็นตามนี้เลยนะฮะกดดันเป็น3นะครับผมนะระยะห่างเป็น2แล้วก็ความก้าวร้าวเป็น3เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะแล้วก็แนวกองหลังตรงนี้เป็นคุมพื้นที่นั่นเองนะครับแผนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแผน 4-1-2-1-2 อะไรแบบแผนเดิมเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะฮะอันนี้เป็นของคุณอาร์มนะคนดู นี่อันนี้เป็น rank แบบตัวต่อตัวนะครับผมตัวต่อตัว นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นhead to head นะครับผมนะนี่ตามนี้เลยแล้วก็อันเนี้ย manager นะครับผมนะ นี่อันนี้เป็น manager ที่ผมเปิดให้ดูนั่นแหละนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเผื่อคนดูบอกว่าเอ้ยเอาของใครเอาตัดนู่นนั่นนี่มาหรือเปล่านะครับผมนะจับผิดกูเยอะเหลือเกินช่วงนี้แผนที่คุณอาร์มใช้ก็ตามนี้เลยนะฮะจะเป็นแผน 4-1-2-1-2 narrow ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละนะฮะแล้วก็จะเป็นแผน 4-2-4 นะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้นะฮะ 4-3-3 Attack นะครับผมนะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมนะ 4-3-3 Holding นะฮะตามนี้เลยเหมือนที่ผมบอกไปเนาะ 4-2-2-2 นะครับผมตามนี้นะฮะเนี่ยปรับแผนแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะครับผมนะเนี่ยก็ประมาณนี้ 4-1-2-1-2 narrow แล้วก็จะมี แท็กติกอื่นๆเสริมขึ้นมาอีกก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะเล่นได้ก็4-3-3 ธรรมดานะครับผมเล่นได้แล้วก็ไอแผน 5-2-2-1 เนี่ยอันนี้ก็เล่นได้แต่ว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับผมนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ย 4-3-3 เนี่ยเล่นได้ท่านผู้ชมที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ 4-3-3 Defense อันนี้ก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ 4-4-2 Holding อันนี้ก็เล่นได้ถ้าเป็นแผนแบบ LMRM ที่ใช้ทางด้านของเซโรโบโตอันนี้เล่นได้นะท่านผู้ชมนะนี่เล่นได้ ส่วนที่เหลือก็นะฮะก็ตามมีตามเกิดเลยแล้วแต่เรานะฮะ4-3-1-2 อันนี้ก็เล่นได้นะฮะแล้วก็ 4-2-4 ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ไปดูทางด้านของแท็กติกในทีมของผมกันบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมอันนี้ก็คือทีมของผมเองนะฮะ นี่เลย ทีมก็คือยังไม่ครบนะครับผมนะตอนนี้7ดาวท่านผู้ชมแท็กติกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ความเร็วเป็น2เห็นไหมระยะการส่งบอลเป็น1นะฮะแนวคิดการเล่นตรงนี้เป็นบุกนะครับผมก็คือ3นั่นแหละแล้วก็คุมตำแหน่งตรงนี้เป็นอิสระนะครับผมนะส่วนบุกตรงนี้ก็1 1แล้วก็เป็น3แล้วก็เป็นอิสระนะฮะแล้วก็ทางด้านของ เกมรับตรงนี้ก็เป็น3 2แล้วก็3กดดันตรงนี้จะได้แบบบีบคู่ต่อสู้นะครับผมนะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือเล่นได้ยากขึ้นกองหลังของเราเข้าพร้อมกันทีละ2ตัวอะไรประมาณนี้ส่วนCB ของเราอ่ะก็ต้อง balance ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่า CB ของเราไม่ balance เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับผมนะเพราะว่ามันจะเติมเกมรุกสูงทั้งคู่เหมือนตัวเก่าของคุณอาร์มที่ผมบอกไปว่า คุณอาร์มเนี่ยต้องเปลี่ยนกองหลังนะครับผมนะตอนนี้แกก็เปลี่ยนมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นโลลองบองยืนคู่กับกวาดิโอนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวกวาดิโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่ากวาดิโอเนี่ยมันเป็นยังไงนะ work rate เป็นสูงๆแต่ว่าไม่ได้แบบเติมสูงทะเลอะทะล่าบ่อยขนาดนั้นจริงไหมอย่างที่ผมบอกไหมนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันในคลิปต่อๆไปเพราะว่าผมจะรีวิวนะกวาดิโอแล้วก็ดักลาสไมคอนพร้อมกันทั้ง2ตัวเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น ID ของคุณอาร์มนะครับอย่างที่บอกไปเนาะที่มาบอกตอนนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะคนดูนะมาบอกเพราะว่าคนดูเนี่ยเดี๋ยวต้องมีคนมาถามแน่ๆล่ะพี่ครับขอแท็กติกหน่อยนะครับผมนะแท็กติกนั้นแท็กติกนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ใช้แท็กติกไหนอยู่ตอนนี้มันเริ่มซีซั่นใหม่ไงผมก็เลยอธิบายนะครับผมนะแล้วก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะบอกมือใหม่ด้วยเนาะว่าวิธีการแบบจัดเรียงแท็กติกเนี่ยคือแบบจัดยังไงนะครับผมนะแท็กติกตรงนี้เข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม ทบทวนความจำเนาะนี่นะครับผมนะแท็กติกถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดบันทึกเมื่อกี้นี่ก็คือมันปรับเปลี่ยนไม่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยผมแบบด้นสดเลยนะท่านผู้ชมนะแท็กติกตรงนี้ความเร็วเป็น2เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น3ปุ๊บเนี่ยคือเพื่อนๆต้อง train 30 ตันทั้งทีมแล้วนักเตะในทีมของเพื่อนๆเนี่ยต้องวิ่งไวทุกตัวตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าต้องวิ่งไวทุกตัวนะครับผมแล้วก็ระยะการจ่ายบอลเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะเน้นแบบระยะประชิดไว้ก่อนนะครับผมนะนักเตะมันจะได้แบบวิ่งเข้าหากันนะฮะนี่เห็นไหมมันจะได้วิ่งเข้าหากันมันจะได้ไม่จ่ายพลาดถ้าเกิดว่าเราเอาระยะการส่งบอลเป็น3ปุ๊บเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามมีโอกาสที่จะดักนะครับผมนะวิ่งดักวิ่งสวนนะฮะพวกเดียลปีเอโลนะครับผมทางด้านของ อีกตัวหนึ่งที่มันเป็น CDM อ่ะที่ผมรีวิวไว้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะเจ้าเนเวสนะครับผมนะไอ้เจ้าเนเวสเนี่ยไอตัวเล็กๆอ่ะมันอ่านเกมดีอ่านเกมขาดมันสามารถที่จะอ่านเกมแล้วก็วิ่งดักได้นะฮะหรือว่า CM บางตัวเนี่ยนะครับผม CM ส่วนมากแหละนะครับผมนะ CM ส่วนมากมันอ่านเกมขาดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเราเอาการระยะการส่งบอลเป็น3อ่ะมันไม่ค่อยดีเอาเป็น1นี่แหละให้นักเตะของเราวิ่งเข้ามาหาบอลนะดีที่สุดส่วนแนวคิดเนี่ยก็เป็นบุกแล้วก็เป็นอิสระเนาะมันจะได้ทดแทนตำแหน่งกันได้อย่างที่ผมบอกไปอะเนาะแล้วก็ทางด้านของแนวโน้มการส่งบอลอันเนี้ยก็คือ ไม่ต้องแบบจ่ายทะเลทะล่าถ้าเราเอาแนวโน้มการจ่ายบอลเป็น3ปุ๊บเนี่ยก็คือมันจะเล่นเร็วนะครับผมท่านผู้ชมจ่ายฟุบฟับฟุบฟับอะไรประมาณนี้เหมือนแผนที่กิตากะของบาร์เซโลนาสมัยก่อนนะฮะต้องมีความแม่นยำสูงนะครับผมนะแต่อันเนี้ยคือเอาเป็น1ก็พอมันจะได้แบบชะลอแป๊บหนึ่งม้วนกลับไปกลับมาแล้วก็จ่ายให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนการเปิดบอลก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะต่อให้อัพเป็น1ยังไงมันก็เลี้ยงเข้าไปด้านข้างแล้วก็เปิดบอลอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น3ปุ๊บเนี่ยถามว่ามีผลไหมมีนะครับผมถ้าเกิดว่าอัพเป็น3ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดไอตัวกองหลังของเรามันอยากจะจ่ายให้ตำแหน่ง CM นะครับผมนะปกติแล้วเนี่ยมันจะวิ่งฉีกออกไปด้านข้างนะฮะแล้วก็มันจะจ่ายให้ CM ของเราใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น1แต่ในกรณีที่แนวโน้มการเปิดบอลเป็น3ปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะคือต่อให้อยู่ใกล้แค่ไหนอ่ะมันก็จะชิปข้ามหัวเพื่อที่จะเปิดนั่นเองนะครับผม มันมีโอกาสที่จะเสียบอลสูงเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะก็อาจจะมี CM หรือว่า CDM เนี่ยที่คอยสกัดลูกกลางอากาศเนาะพวกยาย่าตูเล่ลุดกุลลิตจูดเบลลิงแฮมอะไรประมาณเนี้ยไอ้พวกที่แบบนักเตะตัวสูงๆนะครับผมนะมันก็สามารถตัดบอลกลางอากาศไปได้ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีนักเตะกองกลางนะครับผมพวกลูก้าโมดิกหรือว่าไอ้นักเตะสูง170กว่านะครับผมนะโลธาบาเทอุสอะไรประมาณเนี้ยแนวโน้มการเปิดบอลเนี่ยยิ่งควรที่จะต้องปรับเป็น1เลยนะครับผมนะส่วนระยะการยิงเนี่ย ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับผมนะมีนักเตะที่วิ่งนะฮะจนแบบจะเข้าโกอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับผมคือเลี้ยงจนเลี้ยงยันเข้าโกนะฮะเลี้ยงจนผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะมาคว้าบอลคาเท้าแนะนำให้อัพเป็น3ไปได้เลยเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ยิงแบบตะบี้ตะบันยิงไม่มีแบบกรณีเลี้ยงเข้าโกแน่นอนนะครับผมนะถ้าเกิดว่าจะเปิด auto ก็แนะนำให้ปรับเป็น3ประมาณนี้นะครับแต่ของคุณอาร์มเนี่ยคือเขาจะ น่าจะปรับแท็กติกตลอดนะน่าจะปรับแท็กติกตลอดเวลานะครับผมนะก็ประมาณนี้แต่ของผมเนี่ยก็คือปล่อย auto เลยนะครับผมปล่อย auto ไปเลยคุมตำแหน่งตรงนี้ก็เป็นอิสระแล้วก็ทางด้านของเกมรับนะครับผมนะ เกมรับก็อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าความกดดันของเราเนี่ยมันน้อยนะครับผมนะนักเตะมันก็จะไม่เข้าไปดันนะครับผมท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่ากดดันของเราเป็น3เนี่ยนะฮะมันก็มีโอกาสที่นะครับผมนะจะเข้าปะทะได้ดีขึ้นเข้าไปแย่งบอลได้ดีขึ้นแล้วก็ความก้าวร้าวเนี่ยนะครับผมนะถ้าอัพเป็น3เนี่ยมันจะเข้าแย่งกันเนี่ย2ตัวนะครับผมท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพก้าวร้าวเป็น1เนี่ยมันจะเข้าทีละตัวนะครับผมนะมันจะเข้าแค่ทีละตัวนะเห็นไหม มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนดูแบบดูลาดราวก่อนดูเชิงก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามจะเปิดมันถึงจะวิ่งชาร์จอันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น2เนี่ยมันจะเข้าแค่ตัวเดียวนะครับผมนะเนี่ยมันจะวิ่งเข้าแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งมันก็จะประกบนะฮะของมันไปแต่ถ้าเกิดว่าปรับเป็น3ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเขาปรับเป็น3แล้วผมเนี่ยแจกแท็กติกอะมา4ซีซั่นแล้วนะครับผมนะคนก็น่าจะใช้ตามกันเยอะแล้วแหละนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบสายกดดันสายดุดันแบบนี้ทั้งนั้นเลยส่วนระยะห่างเนี่ยก็เอาไปสัก2ประมาณเนี้ยกำลังแบบพอดีกำลัง balance ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็น3ไปเลยเนี่ยนะครับผมนะมันก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้นะฮะเนี่ยมันก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้มันก็จะไม่ค่อยแย่งเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็น1ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบีบเกินนะครับผมนะ เนี่ยนะฮะมันก็จะบีบเกินสมมุติว่าปีกฝั่งตรงข้ามมันวิ่งเร็วมากๆเลยเป็นพวกอองลีเป็นพวก ชิโนล่านะครับผมนะแกเรตเบลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมมันโยกออกขวาปุ๊บแกเรตเบลแม่งวิ่งฉีกมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเอ้ยมันโยกออกซ้ายเนาะแกเรตเบลเป็นปีกขวาเนาะมันก็จะวิ่งฉีกออกมาเลยอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอพวกประธานเป้นู่นนั่นนี่หรือว่าไปเจอนักเตะที่มันแบบวิ่งเร็วมากๆอ่ะพวกวินิซิอุสพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมนะมันก็จะหายแล้วก็หายเลยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไปสัก2นี่แหละนะฮะประกบก็ประกบให้มันแบบพอดีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมนะรอซ้อนก็รอซ้อนให้มันพอดีอะไรประมาณนี้นะครับอันเนี้ยดีที่สุดส่วนไอ้ตรงกดดันตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมลืมบอกไปถ้าเกิดว่าเราเอาเป็น1ตรงเนี้ยนะครับผมนะ ทางด้านของความกดดันเนี่ยมันก็รอให้เขาบุกอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็น2ปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะมันก็จะขึ้นประมาณนี้พอดีพอดีแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็น3ปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะกองหน้าของฝั่งตรงข้ามอ่ะมันมีโอกาสที่จะหลุดด้วยนะคนดูนะแบบ กองหลังของเราเติมสูงใช่ไหม ทางด้านของกองหน้าหรือว่าปีกนะครับผมนะหลุดปุ๊บเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะล้ำหน้าสูงอยู่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ มีผลต่อกองหลังนะเพราะว่ากองหลังของเรามันจะบีบสูงนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละใน EP ที่แล้วนะครับผมหรือว่าแจกเทคนิครอบที่แล้วเนี่ยผมก็บอกแบบนี้เป๊ะเลยนะลองไปย้อนดูได้นะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะสำหรับการปรับแท็กติกเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ